ได้เดินทางกันเด้อ
เออจ้าอยู่ดีไม่แห้งอีลาให้โด่งให้ดังเด้อให้มีคนฮักคนแพง
จ้า สาธุสาธุสาธุ
ให้มีคนฮักคนแพงเด้อเออให้คนติดตามหลายๆให้ได้เงินได้คำเด้ออยู่ดีไม่แห้งสาธุ
สาธุ เปิ้นน่ะ จ้าสาธุสาธุ ไปก่อนไปก่อนมัน
เด้อจ้าสาธุ
ข้างหน้าจึงมาเยี่ยมมายามใหม่
พุทโธธัมโมสังโฆ
สาธุ
สาธุเออ
สาธุสาธุ
อืม
เฮาก็มีเส้นทางของเฮาหลายๆคนก็มีเส้นทางของ กะ ที่เหลือก็แค่เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ
เนาะ
ติดตามการเดินทางติดตามน้องปรารถนาติดตาม
ติดตามไอ้แค่
ทีมงานภูศรีวิไลนะครับน้องธิดานะฮะน้องปราดน้องไอซ์ทุกคนเลยนะครับ
อืม
กะเป็นกำลังใจให้นะฮะ
เนาะ
อืมเป็นกำลังใจให้ส่งใจให้ตลอดนะถึงแม้เฮาจะเดินทางไปไกลส่ำใดก็เฮาก็
คนละเส้น เส้นทาง
แม้นก็โทรคุยกันก็แป๊บเดียวนึงเออก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ
กันยังคือเก่า เนาะ ก็ขอเป็นกำลังใจจากคุณพ่อแม่ทุกๆท่านนะจ๊ะ คนแหละเราก็สิได้ถ่ายการเดินทางให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะวันที่ อ่าสิบเอ็ด สิบสองเนาะเออขึ้นเวทีอยู่ที่อุบลราชธานีนะจ๊ะ ทักทายสวัสดีตอนแรกทุกคนตอนนี้เราเตรียม เสื้อผ้าเนาะนี่เสื้อผ้า กระเป๋ากระเป๋า เครื่องนอกเครื่องนุ่งกระตาก เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วจะได้เดินทางไปตามหาความฝันอีกตามเคยทุกคนเออ มากับ อยู่บ่ฮอดหลายมื้อซ้ำนะเออมาพักผ่อนจักเล็กจักน้อยแล้วก็ ต่างมาออกพรรษาออกพรรษาอยู่บ้านม่วงเลย หลังจากแล้วเวียกแล้วงานแล้วเราก็จะได้เดินทางไปทำงานคือเก่าเนาะส่วนกลับลาวก็ถือว่า ยังบ่แน่นอนทุกคนยังบ่ฮู้เทื่อเนาะ อืมพู้นแหละต้องเบิ่งคิวงานก่อน ว่ามื้อใดว่างเนาะเออเอาตอนนี้ก็ เราก็จะได้เดินทางแล้วจ้านี่สุดนักร้องเราก็เอามานำทั้งเกิบทั้งหยังเอามานำพร้อม อันนี้ก็จะเป็น ขนม ของฝากจากคุณแม่คุณแม่ประมวลนะจ๊ะ นี่ฝากให้อาจารย์ภูเนาะ นี่แหละของตอนกับบ่มีหยังทุกคนมีแต่ขนมนี่แหละแม่เพิ่นตั้งใจเฮ็ดให้ โดยเฉพาะเลยนี่ ไปเดี๋ยวเราจะเข้าไปครอบคุณแม่กันอยู่ทางในกันตอนนี้จักเราเฮ็ดหยังอยู่เนาะไอ้แขกก็กำลังไปเอารถเลย ไปเดี๋ยวเข้าไปทางในพุ่นน่ะ โอ้ พี่ก้อยกลับก่อนนะ
หนอ
กลับก่อนเลยนะ
ได้ค่ะ
กลับสารคามนะไม่ใช่กลับลาวนะ <laughs> พี่พี่พี่มาทางพี่ กำลังวุ่นๆเลยจะเห็นอย่างเนาะ อืม โอ้ให้ขนมได้บนทรงนี่ นี่ขนมข้องแข็ง นวดแป้งข้างในละ ไปมาทางพี่ดีกว่า ไปกันเลยไม่ได้ นี่ไปก่อน
โอ้ไปอันแค่กันจะมันมันจะ
ไปเออน่าจะไปส่งดอกนะคะ
แล้วก็กลับมาบ่
แมนแมน
โอ้มีได้ไปลาว
สิได้เดินทางก่อนเด้อ
เออจ้าอยู่ดีไม่แห้งอีลาให้โด่งให้ดังเด้อให้มีคนฮักคนแพง
จ้า สาธุสาธุสาธุ
ให้มีคนฮักคนแพงเด้อเออให้คนติดตามหลายๆให้ได้เงินได้คำเด้ออยู่ดีไม่แห้งสาธุ
สาธุ เปิ้นนะ จ้าสาธุสาธุ ไปก่อนไปก่อนมัน
เด้อจ้าสาธุ
ข้างหน้าจึงมาเยี่ยมมายามใหม่
พุทโธธัมโมสังโฆ
สาธุ
สาธุเออ
สาธุสาธุ
เอออยู่ดีไม่แห้งเด้
ไปเจ้าก็คือกันแล้วอยู่ดีไม่แห้ง
อ เออ
บ๊ายบาย
ให้มีคนฮักคนแพงเจ้าอืม
โดยโดย
เอาขนมไปฝากอัน
เอาไปแล้วเตรียมไว้เรียบร้อยแล้ว
เออ จ้า
นี่ขนมของตอนจากคุณ
เออ
แม่ประมวล
เออ
ให้ขนมให้ขนมยังไปฝาก
ไอ้ขนมขนมข้องแข็งอันเก้าหันแหละ
อ๋อขนมข้าวแกง <laughs> เอาไปกันเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเดี๋ยวจึงมาใหม่
อืม จ้าจ้าไปไปอยู่ดีไม่แห้งสาธุสาธุบ๊ายบาย
โดยโดยโดยบ๊ายบาย ไปขอบลาแล้ว เดินทางกันทุกคนบัดนี้ ตอนนี้ก็คือรอไอ้แขกไปเอารถนะ เออมาแล้วบอกเออมาแล้วมาแล้ว นี่คนไปส่ง ไป เดินทางกัน โอ้ขนม ของตอนจากคุณแม่ประมวลจ้า อ๋อประมาณนี้แหละนี่ ของตอนเยอะแยะเลย ไปเดินทางกันบัดเนี่ย คุณและสิไปสายนั้นก็รอติดตามรับชม มันจะไปมหาสารคามพุ่นแหละ
หางและอยู่ในคอ ส่วนตัวของเฮามารับจ้างเขาอยู่เมืองบางกอก มานอนและอยู่ในตรอก
อ๋อ
ขายแรงสู้จะถึงบึงกาฬแล้วครับ
ถึงแล้ว
ต่อว่า
ไหนว่าไปมหาสารคาม
ป่านนี้บ้านเฮา
<laughs> ถึงบึงกาฬเฉยเลยเออไก่มันละ
ไก่พวก พาห่วงใจ
ก็เลยมาส่งอยู่บึงกาฬ
ไปพุ่นกะค่าน้ำมันกะลักพันหมดแล้ว
เออ ตอนนี้กำลังเปิดเพลงอาจารย์ภู
มาเด้อกินข้าว
แล้วก็ขับรถไปพร้อม
เสียงยายเท่า
ตะเวนเยียงตา
เอาลูกหลานเงียงตายเหลีย
ตอนนี้กำลังเยียงตาเลยตอนนี้
ที่พา
สี่ห้าโมงอีหลีตอนนี้สามโมงสี่โมง
วิไล ห้าโมง
ห้าโมงแล้วนะ
พ่อแม่ที่รอ
ไปนี่แหละเดินทางไปที่จังหวัดบึงกาฬจ้า
ข้าวกิน บ่พอหม่มแรง
อีกจะหน่อยก็จะฮอดแล้วเจ็ด
จึงเล่เข้ามา
หกกิโลเจ็ดกิโลก็ฮอดแล้ว
เข้ามาน้ำตาสิไหล
ไหล
นี่ท้อกอสอก็ยังจันจอคนเที่ยวมาลายทบดอกทบต้นสิหาเอาใสทางเดียวเอ็ดได้ก็คือบ่ใจาย เว้นแยงตา คิดคิดหอดทุ่งนาบ้านเฮา หลับตาเห็นผู้สาวเก่า ได้ข่าวว่าใกล้งาน
เอาไอ้แค่ เฮาอยู่ไสนี่
คาราโอเกะบ้านสวน
เอา เฮาเห็นอย่างอยู่ตรงนี้
คาราโอเกะฮะกูร้องคาราโอเกะตัว
เห็นอย่าง เอาบอกมาลองเราเก็บอ่ะ
อันนี้ของของยายประมวลเพิ่นทอดลงมือทอดเองเลย
เออ ลงมือทอดเองนะนี่
คุณแม่ประมวลอืมตั้งใจเอามาเอามาให้
เราตั้งใจแฮงเออตั้งใจเอามาให้โดยเฉพาะเลย
มาให้โดยเฉพาะเลยนะ
รู้ไหมคะเดี๋ยวมาเบิ่งกันว่าสิดีใจอยู่บ่เนาะ
เอา ยายประมวลฝากมาให้
เออ ฝาก
เอฟ ซี เพิ่น
แม่ เอฟ ซี อย่าประมวล
เออ ไม่ใช่ เอฟ ซี เอฟ ซี เพิ่น
อ๋อ เอฟ ซี เพิ่น <laughs> มาทำไมอ่ะอยี่สุดเลยนะ
เออ เอฟซีน้องธิดาเออ
ส่งมอบไปไหน เออมาเร็วมาเร็ว
ยายยายยายประมวลฝากมา เข้าใจอยู่บ่
เข้าใจอยู่บ่
กูจักอยู่บ่
มูใจอยู่บ่ยายประมวล
แม่ของแม่แม่ของพ่อแขก เอ๊ะขนมไม่กินนี่เบิ่งเอาดูนี่
เบิ่งหนูค่ะดีใจอยู่บ่นี่
ขนมขนมคิงข้อง ขนมคิงข้องเอามาให้ลิงกิน
<laughs>
เอา
เอาเร็วเร็ว
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว จัดจัดก่อนเอารับรับก่อนมา
รับก่อนเร็วรับก่อนเร็ว
ทำไงดีคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณขอบคุณใคร
ขอบคุณขอบคุณยายประมวลก่อนเร็ว
นี่ดูกล้องที
ขอบคุณยายประมวลมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณยายนะคะคุณยายนี่แหละแม่ของพ่อแขกนี่แหละ
คุณยายทำให้นะคุณยายทอด แม่พ่อแขกนะทำให้กิน
เออ เห็นไหม ตั้งใจทำโดยเฉพาะเลย
ไปกินให้หมด อร่อยอืม
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวจัดของก่อนแป๊บนึง
ไปไปจัดของ
โอเคโอเค
ไอ้นี่ทำตกใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ย
เนี่ย
ไม่
เออ
<laughs> มันไหลลงเอง
อ่ะโอเคครับกับ
<laughs> โอเค
เอ่อ
จะได้ยังไงแล้วเนาะ
เดี๋ยวต้องแยกย้ายกันแล้วนะครับกับอาจารย์ผู้ครับทีมงานครับน้องธิดาก็จะต้องเดินทางกลับสารคาม
ได้ยังไงแล้ว เนาะ
ส่วนผมก็จะต้อง
เพราะว่าพรุ่งนี้น้องธิดาจะเดินทางแต่เช้าค่ะ
โอ้
บ่ขึ้นเครื่องบินน่ะ
โบ
เฮ้ยบ่ย่านนี่ขาสั้นได้เด้
<laughs> โอ้ไม่ทันแล้วแหละไม่ทันแล้วแหละเสลยแล้วตอนเนี้ย <laughs> เออเพื่อจะขึ้นเครื่องบิน
เออ มันจะไปขึ้นเครื่องบิน
เปลี่ยนไปใช้นั่นกับ
บ่ บ่
พูดแหละแล้วแต่เพื่อน <laughs> เอาวะ
ขึ้นเครื่องบินอยู่อันบิ๊กซี่
ไม่ใช่ ไปไหนนะพี่มังกรไปงานไปงานหลง
เอ้าบ่แม่นบ่ บ่แม่นเครื่องเครื่องบินเครื่องบินที่มันเครื่องบินที่มันหมุนหมุนใช่ไหมอยู่บิ๊กซีใช่ไหม
โอ้เมน
เออรอบไปยี่สิบบาท
ไม่ใช่
เอ้า
อยู่ใส่
ถ้าติดตาม
ไม่เคยไปยักษ์เถื่อมังกรเคยไปไหมเรายี่สิบบาทไม่เคย
รอบไปยี่สิบบาทไงเครื่องบินน่ะเออธิดาจะไปขึ้นเครื่องบินนั่นแหละ
เออ <laughs>
ไปโชคดี
เอาเอาเอา
อย่าปีโทษแค่มันจะไขได้
เออ
เอานี่แหละเอาคือได้ง่ายๆกันแล้วแค่
เอาโอเค
เราก็ได้เดินทางไปที่บ้านม่วงแล้วบัดนี้
ก็ ก็เดินทางกลับบ้านม่วงนั่นแหละตอนแรกก็จะไป
อืม
ไปต่อเออเอาไว้ก่อน
จะไปใส่เนาะไปต่อนะ
ไปต่อ
เออแต่ก็อย่าดอก <laughs> เออ
เนี่ยดอกเนี่ยดอกเอาไว้ก่อนอืม
เอาไว้ก่อนอืมหยุดก่อน
ไว้ก่อนพักผ่อนก่อน เดี๋ยวก็พักผ่อนดนอะไรมันก็ มันก็เบื่อนะฮะมันก็เบื่อคนเคยเลาะอ่ะ
อืม จนจนหัวหยองอะ
เออจนหัวหย่องละอืม
<laughs> เอาเฮาจิไปตามหาความฝันก่อน
เอาเดี๋ยวถ้าติดตามเบิ่ง น้องปัดกับไปร้องเพลงอยู่อุบลต่อนะฮะส่ว่นเฮาก็
แม นมีงานอยู่อุบล
สิไปทางไหนก็ถ้าเบิ่งเอาละกันนะฮะเฮาก็ยัง
แม่นทางช่องไอ้แขกเพิ่นรู้แหละ
ยังบ่มีแผนหยังเลยตอนนี้แต่ก็ยังออกเต็มที่แล้ว
อ๋อ
อืมแต่ยังบ่มีเงินช่วงนี้เก็บเงินซะก่อน นะ
<gasps>
เงินก็เก็บบ่ค่อยอยู่ดอก เอามายืมนะ
จอนไปเสย เอาเอาสนับสนุนสนับสนุนไอ้แขกนี่เห็นว่ากระไดเนาะเออเอาไปสนับสนุนไอ้แขกเด้อ
เอาโอเคฮะเดี๋ยวถ้าติดตามนะ อ่ะ เออเออเออเอา ถ้าติดตามเบิ่ง เฮากะร้องเพลงบ่เปลี่ยนเนาะ
เนาะ
ถ้าร้องเพลงเปลี่ยนแล้วก็ไปน้ำแล้วล่ะ
เออก็ให้กำลังใจไอ้แขกเด้
เออเอฟซีว่าคือบ่ไปน้องปาดโอ้ร้องเพลงบ่เปลี่ยนครับ
อ เนาะ
เออเฮาก็มีเส้นทางของเฮาอยู่นะทางไปทางมันสิไปร้องเพลงจุ่มอยู่มองเดียวอยู่มันก็บ่ได้ไปไส
แม่ อัน เนาะ
เออมันก็เบิ่งแต่ศิลปินร้องเพลงอยู่นั่นแหละ
เอาเอา เออเอาไอ้แขกเพิ่นเอา adventure เท่านั้น
อืมเอาอันนี้ทางไหนทางมันนะทางไหนทางมันเฮาก็มีเส้นทางของเฮาหลายๆคนก็มีเส้นทางของ
อืม
กะ ที่เหลือก็แค่เป็นกำลังใจให้กันนะฮะ
เนาะ
ติดตามการเดินทางติดตามน้องปรารถนาติดตาม
ติดตามไอ้แขก
ทีมงานภูศรีวิไลนะครับน้องธิดานะฮะน้องปราดน้องไอซ์ทุกคนเลยนะครับ
อืม อืม
กะเป็นกำลังใจให้นะฮะ
นะ
อืมเป็นกำลังใจให้ส่งใจให้ตลอดนะถึงแม้เขาจะเดินทางไปไกลส่ำใดกะเฮากะ
คนละเส้น เส้นทาง
แม้นกะโทรคุยกันกะแป๊บเดียวนึงเออก็ยังคือเก่าอยู่นะครับ
ก็ยังคือเก่า เนาะ มันเจริญแล้วแหละช่วงนี้
เนาะเอาโอเคฮะกับผมมีอย่างไรครับเดี๋ยวยังไงต้องแยกย้ายกันผมต้องกลับบ้านม่วงประมาณเจ็ดสิบกิโลเจ็ดสิบห้ากิโลนะครับ
<laughs> โอเค เจ็ดสิบโอ้
อันนี้อาจารย์ผู้นี่เดินทางสี่ร้อยกิโลไก่ก็เฮาอีก
ฟ้า จากชั่วโมงบะหลายเลยเนาะ
โอ้เที่ยงคืนแล้วฮอดบุญเออตอนนี้
เที่ยงคืน
ห้ากระทุ่มหนึ่ง
<laughs> ไหนไหนนาฬิกาอยู่ไหน
เด้
มีแต่คน <laughs> อ่ะ
เอาโอเคฮะ
นั่นแหละเดี๋ยวลำลากันอีกครั้งหนึ่งเออ
เดี๋ยวที่ตาม อุ้ยมาเบิ่งอันนี้สูมาเบิ่งอันนี้
ยัง
ไฮโซแท้เพื่อนละไฮโซแท้อืมพุ่นน่ะ
ไหนไหนป้า
อืมไฮโซ
อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
ไฮโซมากเลยอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่อันนี้
อยู่ในความฝัน
เออนะโอ
มีแท็บเล็ตใหญ่ๆหนึ่งอัน
้ น้องมีแท็บเล็ตอีกเออ
ไม่ใช่แท็บเล็ต iPad
แท็บเล็ต
เออ iPad iPad
iPad
ไหน
iPad iPad
อ๋อบอก
เป็น iPhone iPhone ต้องเรียก iPad
อ๋อบอกแท็บเล็ตเรียกยัง
เออ แท็บเล็ตแท็บเล็ตก็เป็น
ต้อง
Android
อ๋อ Android โอเคโอ้ผิดหมดเลยนี่ไหน
อะไรแล้วใหม่
เสียชื่อเสียงเสียชื่อเสียง iPad ไปสิได้ง่ายๆเดินทางกลับก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วค่อยเจอกันใหม่โอเค
ไปแล้วค่อยว่ากัน เดินทางปลอดภัย
เนาะ
สี่ร้อยกิโลถึงสารคาม
เนาะเที่ยงคืนหมดแหละ
นะเดินทางปลอดภัยทุกคนเลยเออเดี๋ยวต้องแยกย้ายกันแล้วล่ะ
ทุกคนเลยไป โอเค ไปวันนี้เดินทางก่อนบัน
ไป
โอเคบ๊ายบาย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 ไปไปดูซิมีใครบ้างข้างในเนี่ย
บายบาย
เอาพี่มังกรปิดประตูนะ
เอ้า
เอา
ไม่มีบัตรไปเลย ไม่มีบัตรนั่งหลังคาแล้วเนี่ย ไป
เอาหยุดกีฬา
สมาชิก สมาชิกกัน
โอ้ยโอเคโอเค
ทีมงานที่ดาราศรีวิไลวันน่ะโอ้ใส่เสื้อเท่วะ
ลองดูก่อนว่าใช่อันนี้ไหม อันนี้น้องอัดไหมอันนี้น้องอัดไหม
วันน่ะ เสื้อทีมนี่
สวัสดีค่ะ
โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายโอ้
สวัสดีค่ะพ่อแขก บ๊ายบาย
นี่ไปไปเดินทางกลับมหาสารคามกัน
อันนี้น้องลองเอง
นี่อันนี้ที่นั่ง วี ไอ พี เนี่ย
ไม่ใช่
อยู่ร่วมกันแล้วผิดกันตลอดซอยน้องเลย
มันมีเสื้อพี่โอเคไม่ร้องไม่ฟัง
โอ้เสื้อสวยจังเลยอ่ะ
ไซส์ S
อ๋อบอกได้ได้ชุดแล้วได้เสื้อแล้วนี่
เอาพี่มังกรพร้อมกัน บ่แมนมาวัด สักหน่อย
เอา เอาเอาทำไมเอาทำไม
สักหน่อย สักหน่อย
เอาทำไมโชว์โชว์กล้องทำไมเอา
พี่มังกรโชว์หน่อย
เอาเลยเอาเลย
โชว์ไม่ได้ไม่มีอะไรให้โชว์
อืมเอาโอเค ไม่โชว์ก็ไม่โชว์
อุ้ยถ้าเราออกทางนี้
อ่าทุกคนตัดภาพมาตอนนี้เราก็มาฮอดอ่านอนนาคาเฟ่จังหวัดมหาสารคามเป็นที่เรียบร้อยจ้า เมื่อคืนก็มาฮอดดึกเติบอืมมาฮอดดึกเติบเที่ยงคืนเลยเมื่อคืนนี้มาฮอดดึกเติบเลยแล้วก็บ่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกท่านได้เบิ่งนะมาฮอดปึ๊บอาบน้ำแล้วก็นอนเลย อันนี้ก็จะเป็นเช้าวันใหม่เด้ออยู่ที่มหาสารคามป๊าดมื้อนี้รู้สึกว่าบรรยากาศดีแฮงลมเย็นเย็นเนาะนี่ปลายฝนต้นหนาวเลยนี่เพราะว่าออกพรรษาแล้วเด้ก็อยู่ในช่วงปลายฝนต้นหนาวและฝนก็ถือว่า ถือว่าเริ่มบ่มีแล้ว เออ ตอนนี้ก็เริ่มอากาศเย็นๆเลยเด้นี่ป๊าดให้เบิ่งบรรยากาศ นี่ใบไม้ปลิวไปปลิวมาอยู่เนาะลมเย็นเย็นนี่อันนี้จะเป็นหนองสระนี่ป๊าดน้ำก็หลายแฮงนี่น้ำหลายหลายอู้บรรยากาศดีแฮงทุกคน เออโดนได้มาเนาะปลายฝนต้นหนาวแบบนี้งี้โอ้บรรยากาศดีอีหลีแบบคิดฮอดช่วงเข้าดาวเนาะก็ใกล้แล้วได้ก็ใกล้ละก็อีกบ่กี่เดือนนี้ก็จะฮอดช่วงเข้าดาวแล้วนี่ก็ถือว่าก่อไฟเลยล่ะนี่เออบรรยากาศแบบนี้ดีอีหลีถือว่าช่วงเฮือไหลเรือไฟก็ถือว่าหมดไปแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีอยู่เนาะช่วงเฮือก็จะเป็นช่วงเฮืออ่ะเมืองนากายหัวภูทุกคนเออเห็นไอ้เตียงอันนั้นเลยเนาะอันถ่ายลงอยู่อู้คักอีหลีบรรยากาศคักอีหลีแล้วก็ปีนี้ก็เจ้าก็สิจัดคักกว่าทุกปีเลยอ่ะโอ้อยากเมือเลยแบบนี้นะ <laughs> เอาแต่ว่าเราก็ยังมีอ่าเวียกมีงานอยู่ทางด้านนี้อยู่ทุกคนเออมันก็ตรงกันเลยนะเออเวลาวันที่เดือนปีตรงกันเลยก็เลยไปไม่ได้นะจ๊ะนี่บ่ได้เมือเอาบุญอยู่บ้านทุกคนอืมคักอีหลีอยู่บ้านก็ได้เอาทางนี้ก็คุณยายอรุณนะจ๊ะสวัสดีค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
โอ้ สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดี
อืมคุณยายทำอะไรจ๊ะ
ล้างถ้วยจ้า จะล้างถ้วยล้างหม้อล้างถ้วยจ้า
<laughs> ล้างแต่หม้อ
ล้างหมดนี่แหละ
<laughs> คุณยายนี่เป็นยังไงสบายดียี่บ่
สบายดีค่ะ
อืมเอาเข้าช่วงอากาศหนาวอะไรไหน
โอ้ย
รักษาเนื้อรักษาตัวได้ยาย
แห้งมากอากาศหนาวๆยายบ่มักอากาศร้อน
เอาบ่ <laughs> คือกันเลยยาย
เออมันมักมันเฮ็ดเวียกยาก
อืม ช่วงนี้แหละนี่
เออเฮ็ด
โอ้บรรยากาศดีเลย
อากาศหนาวๆนี่อากาศดีๆจ้ะ
เฮ็ดเวียกไรเนาะเออ
แม่นอากาศร้อนนี่บ่มักเด้
อ๋อนี่แหละ
มักอากาศหนาวๆอากาศเย็นสบายสบาย
<laughs> จ้า มีของฝากอยู่ด้วยอย่างไรเห็นแล้วบอกของฝาก
เย็นแล้วจ้า
โอ้
ขอบคุณมากเลย
จ้าแม่ไอ้แค่เราอันนั้นเฮ็ดขนม
อืม
ตั้งใจเฮ็ดโดยเฉพาะเลยโอ้
จ้า
ย เฮ็ดมาฝากทางนี้
เห็นแล้วขอบคุณหลาย
จ้าเอายายประมวล <laughs> ทำขนมมาฝากเอานี่แหละวันนี้คุณยายทำเมนูอะไรจ๊ะ
ๆไอ้น้องไอ้ลาบหม
โอ้น้องไอ้บอูโอ้น้องไอ้ลาบหมู
อ่า
โอ้อันนี้คืออะไรเนี่ยป๊าดหม้อข้าวไหข้าวทุกคนนี่หนึ่งข้าวนะโอ้บรรยากาศดีเลย
หม้อข้าว
ข่าวฮ้อนๆซะกับบรรยากาศดีๆเนาะเออวันนี้บรรยากาศดีเลย ลมหนาวหนาวลมเย็นดีเนาะเออสดชื่นเลยมื้อนี้นะ ไปเดี๋ยวเข้าไปทางในกัน โอ้น้องไอกำลังพักป๊อกป๊อกแป๊กแป๊กอยู่โอ้ สมัยดีจ้าโอ้ ตัวนะ
อันตรายนะคะเนี่ย
สาวงามเมืองศรีสะเกษเนี่ย
อันตรายนะคะเนี่ย
อันตรายปะ
YouTube แบนไหมเนี่ยจิ
ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรหรอคะ
นี่โอ้ น้องไอกำลังพักหมูเนาะ
อ่า
เป็นเมนูอย่าง
ทำลาบหมูค่ะ
ลาบหมูโอ้ฝีมือน้องไอซ์บ่ได้นี่ลาบหมูมื้อนี้นะ รอชิมรอชิมเด้
รอชิมเลยค่ะผู้ใดอยากกินกับสิบแปดสิบเก้าตุลาคมนี้เด้อค่ะ
อ โอ้ไกลๆเนี่ยสุดเลย
กฐินนอนนานะคะมาร่วมบุญร่วมทานนำกันเด้อค่ะ
อืมกฐินแม่น แม่นจ้ากฐินนอนนาใกล้สิฮอดแล้ววันที่สิบแปดสิบเก้านี่แหละ
เอาอยากกินอีหยังบอก อยากกินอะไรบอกมาเดี๋ยวน้องไอจัดให้นะคะ
มา ตามสั่งใช่ไหม
ตามสั่งเลยค่ะ
เออตามสั่งเหรอ
สองร้อยเอาไม่ใช่
มุกธิดา
มุกธิดา
มุกธิดา เราต้องไปสองร้อยสิเราต้องห้าร้อยเอาเกินธิดา จานละห้าร้อยพุ่นนะโอ้
แบบละห้าร้อย
กำไรหลายเนี่ย เอานี่แหละรอชิมนะจ๊ะ เฮาเนี่ยแหละรอชิม นี่เห็ดลาหมู เมนูข้าวเช้านะ จะได้เดินทางอยู่บ้างมื้อนี้ ได้อยู่บ่
ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
อืมบ่รู้นะ
เพราะว่าต้องไปส่งน้าพึ่งตอน
อืม อืมเอา
ห้าโมง
พาจะพากันแยกย้ายเนาะไป
อาจจะหอดศรีสะเกษ เลิกยี่ดอก
ทำภารกิจเนาะ
ค่ะ
มีสามทีมอะไรเงี้ยออกเป็นสามทีมแล้วเลย เออเดี๋ยวเบิ่งกันน้องธิดาจะไปทางไหน เอาแล้วค่อยถามเพื่อนเนาะ นี่แหละให้น้องไอซ์พักหมูไปก่อนส่วนพักพี่กับเฮ็ดเจียวไข่กันเด้อนี่ ต้มไข่ปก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 เลยเฮ็ดเจียวไข่ก่อน โดนเตะบ่ได้กินเมนูนี้ ใส่เตาแก๊สน้อย เอานี่แหละเมนูเฮาต้มไข่ทุกคน
ตักกันไอ้แก่
ปึ๊บ เอาตอนนี้เขาก็กินข้าวอิ่มแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังจะมาซ้อมเพลง นี่ ปึ้มหรือว่าหนังสือทางบ้านเฮาห้องปึ้มทุกคน นี่ห้องปึ้มนะ หรือว่าหนังสือ ตอนนี้จะหาเพลงไปฮ้องก่อนเพราะว่าวันที่สิบเอ็ด สิบสองนี่สิมีงานทุกคน ก็ถือว่าหลายเพลงอยู่นะเออต้องเผื่อไว้ประมาณยี่สิบเพลง อาร์ต เป็นจังไดน้อยนะ เราจะมาซ้อมเพลงกัน อืม หาเลือกเพลงก่อน เราเลือกไปได้สิบสองเพลงแล้วเนาะแล้วก็มีเพลงใหม่แน่เพลงเก่าแน่เนาะ นี่กำลังซ้อมอยู่ตอนนี้ก็ได้ นี่แหละ เพราะว่าวันที่สิบเอ็ดเราก็สิมีงานอยู่ที่อุบลทุกคนสิบเอ็ด สิบสองนะมีงานอยู่ที่อุบล อุบลราชอุบลราชธานีแม่นบ่ อ้าว จังหวัดอะไรอุบลอุบลอะไรอุบลธาอุบลธานีบ่แม่นนะบ่แม่นนะอุบลธานี เอออุบลราชธานี <laughs> อุดรกับอุบลอันธานีกับสถานีนี่เออ อุบลราชธานีเออมีงานอยู่ตุอยู่จังหวัดพุ่นแหละ อยู่ภาคใต้พุ่นแหละตรงข้ามภาคใต้ของประเทศลาวพุ่นแหละทุกคนเออ เอานี่แหละ ซ้อมฮ้องเพลงก่อน อึ๊บ ฮ้องเพลงอย่างน้อ อืม <coughs> เดี๋ยวเอาเพลงก่อนซ้อมฮ้องเพลงก่อนมิดี้มิดี้นะ <coughs> ฮักบ่าวเมียปะ เมียอ้ายปะน้องอาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งหอยยิ้ม ให้น้องก็พอ อ้ายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาหัวใจยังบ่มีไผสูน ตบเองพอ ย่านแต่ตัวน้องบ่งามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นนาของอ้ายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอ้ายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้าเรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย มังกร อันบ่แม่นมาวัดนะ <laughs> บ่งามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นนะของอ้ายนั่นนะละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจังใดบัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอ้ายน้องสิเป็นพันยาอย่าเสียเวลาอ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่าเป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอยนี่แหละเพลงที่เราจะซ้อมประมาณยี่สิบเพลงนะถ้าเราฮ้องให้ ทุกคนได้ฟังตอนนี้ก็ถือว่าน่าจะหลายนาทีเติบทุกคน กะจังใดก็ตามเนาะเราก็สิซ้อมก่อนเนาะ นี่แหละมื้ออื่นมื้อฮื้อก็สิได้ ไปเดินสายกันแล้วนะจ๊ะกับประมาณยี่สิบกว่าเพลงอืมนะก็ถือว่าหลายหลายอย่างหลายเลยยี่สิบกว่าเพลงนี่อืมก็ขอเป็นกำลังใจจากพ่อแม่ทุกๆท่านนะจ๊ะผลแหละเราก็สิได้ถ่ายการเดินทางให้ทุกท่านได้เบิ่งเนาะวันที่อ่าสิบเอ็ด สิบสองเนาะเออขึ้นเวทีอยู่ที่อุบลราชธานีนะจ๊ะนี่แหละเดี๋ยวเราขอตัวซ้อมเพลงก่อนเนาะยี่สิบกว่าเพลงนะอืมเดี๋ยวซ้อมเพลงก่อนนะคะก็ประมาณนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย